คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ในงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ หาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผม มา เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับ ในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ สูตรเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ก็เข้านะครับผม เลขที่ออกนะครับผมในงวดที่แล้วนะครับผม เลขที่ออกแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่แล้วนะครับผมก็คือนะครับ สามแปด หก นะครับ สามเจ็ด สอง นะครับ เลขล่าง เจ็ดสอง นะครับ เลขบน อ่า เลขล่าง เลขบน เจ็ดสอง เลขล่าง แปดสาม หรือ สามแปด นะครับผม อันนี้ล่างนะ นะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับ แนวทางของเราก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ก็เข้านะครับผม ให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด นะครับ เม็ดเดียวนะครับ งวดที่แล้วนะครับผม ให้อยู่ที่ เจ็ด นะครับ ก็จะมี ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด แอดมินก็เจาะให้นะครับ เจ็ดสอง สองเจ็ด นะครับ ตัวเจาะนะครับ ก็เจาะให้ เอฟ ซี พี่น้องอยู่ที่ เจ็ดสอง ก็เข้าตรงๆเลยนะครับ เข้าสองตัวบนแม่นๆเลยนะครับ เก็บเข้าสามตัวโต๊ดนะครับ ผมได้ เก้าเจ็ดสอง นะครับ มันออก สามเจ็ดสอง นะครับ ก็เก็บได้เฮนะครับ กับสูตรเม็ดเดียวนะครับ สำหรับเลขในตารางก็เข้านะครับ ผมเป็นเลขสูตรนะครับ ผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก นี่นะครับ เป็นเลขสูตรจากทางช่องนะครับ ก็จะมีเลขสอง เลขเจ็ด เลขแปด เลขสี่ เลข ห้า เลขหนึ่งนะครับ แอดมินก็จับได้เจ็ดเลยนะครับ ก็ถือว่ามานะครับ ถ้าจับได้สองก็ถือว่ามา ถ้าจับได้ตัวนี้ก็ถือว่ามานะครับ ถ้าจะเจาะก็จะเจาะเข้าเลขล่างนะครับ สามตัวบนนี้มาหมดเลยนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ ผมเลขล่างออกสามแปดนะ ถ้าจับสองก็จะได้เจ็ดสอง ถ้าเจาะเม็ดเดียวแบบนี้นะ ถ้าเจ็ดก็จะได้เจ็ดสอง เจาะเม็ดเดียว ถ้าจับได้ด้านล่างจบเลยนะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหก ตุลาที่ผ่านมานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ กับสูตรตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะครับ แอดมินก็ทำไปตามสูตรเดิมนะครับเป็นสูตรของมังกรทองนะครับ สูตรนี้นะครับแอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับกับสูตรแม่นๆนะครับผม ก็เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็มาตามดูนะครับผมเข้าตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับ สิบหกกันยานะครับเลขที่ออกนะครับศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้ามาหมดเลยนะครับเลขในตารางนะครับผม สำหรับวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์ที่หนึ่งตุลาเลขที่ออก ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็มานะครับผม นี่นะครับผม เข้านะครับผมแอดมินก็เข้าสองงวดซ้อนสามงวดซ้อนแล้วสำหรับวันที่สิบหกนะครับก็เข้าอีกนะครับที่เจ็ดสองที่เสนอไปนะครับแอดมินจับได้เจ็ดนะครับ เลขเลขที่ออกนะครับสามแปดหกสามเจ็ดสอง นะครับผมสามแปดหกสามแปดหกสามเจ็ดสองแอดมินจับได้เจ็ดเจาะได้เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับเป๊ะเลยนะครับ ก็ถือว่าเราจับได้ถูกสูตรเรามีอีกสูตรหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นสูตรจับคู่นะครับสำหรับตัวนั้นเอาไว้ดูไม่ได้นะครับผมมันเป็นครูนะครับมันต้องเสียค่าครูนะครับผมถ้าสูตรตัวนั้น เอาไว้จับคู่นะครับผมให้ดูเฉพาะตารางวันนะครับแอดมินก็ได้จากอาจารย์ท่านหนึ่งมานะครับก็ถ่ายทอดวิชามาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่า สูตรของท่านเข้าดีนะครับ ก็มาดูนะครับผมสำหรับวันจันทร์นะครับก็นำตัวเลขก็จะมีเลขสองเลขเก้าเลขห้าเลขหกเลขเจ็ด เลขสี่นะครับมาดูกันว่า เลขในตารางงวดนี้จะเข้าเป็นหมู่หรือจะเป็นจ่านะครับมาดูกันนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรเดิมนะครับ สำหรับเม็ดเดียวงวดนี้นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักเน้นๆนะครับผมก็จะเจาะอยู่ที่หก อ่านะสำหรับแอดมินเจาะได้หกหรือว่า เอฟ ซี พี่น้องจับได้ตัวไหนก็ตามกันนะครับ สำหรับหกนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะ จะเจาะได้อยู่ที่หก รูดนะครับผมรูดรูดสายวิ่งสายรูดนะนะครับก็จะมีอยู่ที่ ศูนย์หก หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่นะครับอันนี้ไว้ให้พี่น้องเรียกนะครับสำหรับเด่นหกนะครับเห็นหรือเปล่านะครับเอ็มก็จะขยับกล้องมาอีกนิดนึงเผื่อ เอฟ ซี พี่น้องไม่เห็นเนาะตามนี้นะครับบางท่านก็ว่าเยอะจังนะครับว่าจะเขียนหกตัวเดียวบางท่านก็จะเห็นตัวเลขหลายๆตัวนะครับ ก็มีหกสี่แล้วก็หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้านะครับก็จะเจาะให้ห้าคู่นะครับผม ก็จะเจาะให้ห้าคู่นะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางนะจะเจาะให้ห้าคู่นะครับเด่นๆนะครับระวังหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า แล้วก็หกเก้านะครับ สำหรับเด่นหกนะครับก็จะเจาะให้อยู่ห้าคู่นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับแนวทางนะครับชุดนะครับผม ชุด สามตัวนะครับก็จะเจาะให้นะครับเด่นๆนะครับก็จะมีอยู่ที่ อ่า ศูนย์ หก ห้านะครับ ศูนย์หกห้าสาม สองหกอ่า สามหองหกแล้วก็แปด หก หนึ่งนะครับแล้วก็สอง หก หนึ่งนะครับตามนี้นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดนะครับเห็นหรือเปล่าชุดสามตัวเดี๋ยวแอดมินก็จะแถมให้นะครับ แถมให้ก็เป็นแปดหกห้า อ่า นะครับ สามคู่ที่จับคู่ออกมาได้นะครับผมชอบใครชอบมันนะครับชื่นชอบตัวไหนนะครับเผื่อมันอั้นก็เผื่อเอาอั้นก็ไปสำรองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่าก็จะเจาะให้ห้าคู่เหมือนกันนะครับห้าคู่นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมอ่าแนวทางนะครับแนวทาง หวยรัฐบาลไทยเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับผมถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดแชร์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชอบแนวทางนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นเพื่อความบันเทิงนะครับว่าตัวเลขของแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับจะเข้าต่องวดไหมในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมมีความโชคดีนะครับผมได้เฮสามตัวตรง สองตัวบนสองตัวล่างเต็มๆนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ